สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำเทคนิควิธีการจัดวาง Nesting ที่ดีที่สุดด้วยคำสั่ง Optimizing นะครับ โดยเราสามารถที่จะเลือกวิธีรูปแบบการจัดวางนะครับ เป็นแบบ Rotate Part แล้วก็กำหนด ระยะขอบของตัวชิ้นงาน แล้วก็ระยะจาก border จากนั้นคลิก Compute นะครับ เมื่อตัวโปรแกรมเลือกออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ TopSolid ก็จะให้ค่าที่อัตราการสูญเสียเนื้อที่ดีที่สุดนะครับ โดยจะบอกเป็นสัญลักษณ์สีเขียวลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นการจัดวางที่ดีที่สุดนะครับ หรือเราจะเลือกเป็นแบบ symmetrical นะครับ เป็นลักษณะการวางซ้ายขวา จากนั้นเลือกให้โปรแกรมคำนวณนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะให้ รูปแบบการจัดวาง ตามเงื่อนไขที่เราได้กำหนดนะครับ พร้อมกับสามารถที่จะให้ข้อมูลนะครับว่าอัตราการสูญเสียเนื้อที่ดีที่สุดก็จะบอกเป็นแถบสีเขียวลักษณะแบบนี้นะครับ และเมื่อเรามีการเลือก Option Apply Pattern Preparation Station นะครับ ก็จะเป็นการนำ ค่าการจัดวางที่ดีที่สุดตัวนี้ไปใช้ในฟังก์ชันของ Strip เพื่อใช้ในการจัดวางตำแหน่งที่ดีที่สุดให้นะครับ ก็เราสามารถที่จะไป Apply ลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ไปทดลองใช้กันดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ